มาพี่น้อง เช้านี้อ่อม อ่อมหมูครับ บ่มีหนูก็อ่อมหมูไปก่อนครับพี่น้อง อ่อมหมู นี่ ใส่ผักชีครับ ขั้นตอนสุดท้าย จึ๊บ ใส่ผักชี ใส่บักเขือนำครับ เดี๋ยวมากินกันครับ อ่า ได้แล้วครับอ่อมหมู อ่อมหมูบ่มีหนูก็อ่อมหมูไปก่อนครับ อ่อมหมู เมนูเช้านี้ข้าวงายครับ เดี๋ยวมีป่นปลาเข็งครับ โอ้ผัก ขาดบ่ได้ครับป่นปลาเข็งใส่ผักกอกนำ มีผักครับผักผักกาดหิน ปลูกเองครับนี่ สวนยายบุตร มาเด้อครับมากินข้าวงายนำกัน